สวัสดีค่ะ เจอกับเจนนี่ซอยเงินอีกแล้วนะคะ วันนี้เจนนี่เนี่ยจะมาเล่นเกมสล็อตให้ทุกคนดูนะคะ ตอนนี้เจนเข้ามาที่หน้าสูตรแล้วนะคะ เป็น BM Hacker นะคะ มี SA Gaming ค่ะ Sexy แล้วก็สูตรสล็อตนะคะอ่ะเจนคลิกเข้ามาแล้วนะคะ ที่สูตรสล็อตบอกได้เลยนะคะว่าสูตรสล็อตตัวนี้เนี่ยเราทำการทดลองมามากกว่า 1 ปีแล้วทุกคนนี่จะเจาะอยู่ 6 ค่ายใหญ่ๆด้วยกันนะคะ เจนเลือกคลิกที่ Joker นะคะ ซึ่งเป็นที่ฮอตฮิตของทุกคนเลยนะคะเดี๋ยวเจนจะเลื่อนให้ดูนะคะ ว่าแต่ละเกมเนี่ยอัตราการชนะเนี่ยเท่าไหร่นะคะ แต่เจนขอแนะนำบอกเลยนะคะว่าให้เลือกอัตราการชนะเนี่ยที่มีเปอร์เซ็นต์ 75 นะคะ หรือว่า 80%ขึ้นไปเนาะที่แบบเป็นแถบสีเขียวๆ ทุกคนเห็นปะแนะนำนะคะอ่ะวันนี้เจนมาเล่นเกมนี้นะคะ อยู่ที่ 79%ค่ะ เดี๋ยวเราคลิกเข้านี่คลิกเข้าไปเลยนะคะ คือบอกได้เลยนะคะ ทุกคนเจนอะคือได้ทำการทดลองเป็นส่วนตัวแล้วว่าโอเคสูตรเนี้ย perfect นะคะ แล้วเจนนะคะ มี trick นะคะ เล็กๆ น้อยๆสำหรับทำยังไงให้ได้ free spin นั่นเองนะคะเดี๋ยวเจนขอปรับ bet นะคะ เป็นที่ 100 บาทนะคะ แต่ว่าให้ run เป็น auto อัตโนมัติเลยก็ได้นะคะ แต่ว่าทุกคนไม่ต้องแบบว่าให้แบบคือยังไงอะ100 บาทเหมือนเจนก็ได้นะ แต่ละ bet อะคือแล้วแต่ทุนกำลังทรัพย์ของตัวเองก็แล้วกันเนาะเดี๋ยวเจนจะเล่นให้ดูนะคะ ตอนนี้บวกมาแล้วค่ะ ทุกคนเห็นไหม บวกมาแล้วนะคะ ตอนนี้ 200 กว่าแล้วนะคะ เราจะได้เท่าไหร่นะคะ นี่เลย อ่ะ500 บาทค่ะรอบนี้ เจนบอกได้เลยนะ ทุกคนคือถ้าไม่มีสูตรไม่มีเทคนิคในการเล่นนะคือเล่นยังไงมันก็ไม่ได้กำไรเว้ยเข้าใจปะคือเจนนะถึงได้บอกไงว่า เราพึ่งแค่สูตรไม่ได้ เราก็ต้องมีเทคนิคมี trick ดีๆนะคะ ที่เจนจะมาบอกวันนี้นะคะ เจนเลยบอกว่านะคะ ถ้าใครอยากได้สูตรนะคะ อยากได้ trick แบบนี้นะคะ ไว้เล่นนะคะ เพื่อที่จะได้กำไรกลับไปเนี่ย สามารถทักหาเจนได้เลยนะคะ หรือว่าจะคอมเมนต์ใต้คลิปนะคะ หรือว่าจะคลิกที่ลิงก์เลยก็ได้เนาะเนี่ยทุกคนเห็นปะนี่ตอนนี้นะคะ Good luck with jackpot นะคะ คือเราจะได้ free spin หรือเปล่านะคะ รอบนี้เจนเล่นให้ดูเลยเนาะอ่ะ run auto ไปเลยค่ะ บวกมาอีก 50 บาทไม่เป็นไรค่ะทุกคน คลิกไปเลยนะจ๊ะ อีกสักรอบค่ะ อ่ะ มาแล้วค่ะ นี่บวกเท่าไหร่รอบนี้ 80 บาทแล้วค่ะ 100 เงินไหลมาค่ะ ตอนนี้อ๋อ150 บาทไม่เป็นไรค่ะ แล้วก็ run ต่อไปนะคะ นี่ จะได้แจ็คพอตเปล่าจะได้หรือเปล่า เรียบร้อยค่ะทุกคนนี่10 free spin ค่ะนี่เห็นไหมได้แล้วทุกคนคือมันง่ายมากเลยอะคือ ไม่รู้เจนจะบอกยังไงคือทุกคนต้องมีแบบว่าเทคนิคหรือว่ามีสูตรอะเข้าใจปะคือมันถึงจะได้ตรงนี้เว้ยเห็นไหม คือเราสามารถเห็นไหมเดี๋ยวเจนจะกดให้นะคะคือมัน10 free spin ก็กด10ครั้งนะว่าถ้า จบแล้วนะคะเจนจะได้เงินเท่าไหร่นะคะของวันนี้นะคะเจนบอกได้เลยว่าเจนเล่นละ bet ละ100 บาทเท่านั้นนะคะหรือว่าทุกคนเนี่ยจะเล่นแบบต่ำกว่าเจนก็ได้หรือว่าจะเยอะกว่าเจนก็ได้นะคะแล้วแต่ทุนกำลังทรัพย์ของตัวเองที่มีอยู่นะคะตอนนี้บวกมาแล้วค่ะ 1,200 บาท นะคะโอ้โหตอนนี้เราก็รอนะคะรอเงินไหลเข้ามาอย่างเดียวนะจ๊ะทุกคนเรียบร้อยค่ะ big win ไปอีกค่ะตรงนี้ บวกมาแล้ว 2,000 กว่าทุกคนเห็นไหม นี่เลย ใครอยากได้สูตรดีๆแบบนี้นะคะเจนบอกเลยว่าเจนแจกฟรีอยู่แล้วนะคะพร้อมเทคนิคนะคะในการเล่นยังไงให้ได้ free spin นั่นเองนะคะ หรือว่าอยากจะสอบถามเพิ่มเติมก็สอบถามได้นะคะคอมเมนต์ใต้คลิปด้านล่างนี้หรือว่าจะคลิกลิงก์มาหาเลยก็ได้นะคะเจนแนะนำ นะคะให้คำตอบตอนนี้นะคะเห็นไหมเจนบวกมาแล้วนะคะ 4,000 บาทนะคะ นี่ถ้าใครนะคะอยากจะได้สูตรดีๆแบบนี้นะคะพร้อมเทคนิคในการเล่นนะคะ add ไลน์นี่ไปเลยนะคะ bet 2299นะคะบอกว่าพี่เจนนี่แนะนำมานั่นเองนะคะแค่นี้นะคะทุกคนก็สามารถนะคะมาขอสูตรจากเจนได้เลยนะคะเจนให้ฟรีค่ะโดยไม่คิดเงินแม้สักบาทเดียวเลยนะคะ ขอเล่นไปเรื่อยๆนะคะบวกมาอีก100 บาทนะคะ แต่ตอนนี้เจนได้แล้วไง 4,000 บาทคือสบายแล้วนะคะได้กำไรกลับไปแล้วนะคะนี่ สนใจทักมาหาเจนได้เลยนะคะ